วันนี้นะครับใน Find The Marker มี mini update เข้ามานะฮะ เป็นอัปเดตเล็กๆ ให้เรามาตามเก็บกันนะครับ มี marker ใหม่มา 2 อัน แล้วก็มี New Secret Badge นะครับ เป็นตราที่เป็นความลับนะฮะอยู่ในนี้ ส่วนอันอื่นก็มีการปรับนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ปรับความยากบางอันนะครับ ปรับให้ยากขึ้นหรือเปล่า <laughs> เป็น mini update นะครับ อัปเดตมาไม่เยอะอาทิตย์นี้ มี 3 อัน อันแรกที่เราจะไปเก็บคือเป็นตราลับนะครับ ซึ่งอยู่ในที่ที่เราเคยไปเก็บมาแล้ว ในร้านค้าตรงนี้วิ่งไป ตรงที่เราเก็บเซรามิกนะครับ เจ้า marker เซรามิก คุยกับคนนี้นะฮะเจ้าของร้าน วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ว่าเราต้องมี Primrose ก่อนนะครับ marker Primrose คุยกับเขานะครับ พูดถึงเรื่องบรรพบุรุษของ marker นะครับ อันที่ 3 แล้วเขาจะตอบมาฮึมแล้วก็ตอบว่า Primrose marker นะฮะ แล้วเขาจะบอกว่าจะพาไปดูอะไรบางอย่าง ฮะ อันแรกนะฮะ เราก็จะตามเข้าไป ไปโผล่ตรงนี้นะครับ ห้องใต้ดินเหมือนเดิมแล้วก็จะมีตัวเซรามิกอยู่ เซรามิกก็จะตกลงมาระเบิด แต่คราวนี้ไม่ต้องเก็บนะครับ ให้เรามาตรงนี้ที่กำแพง เราจะเห็นเป็น marker สีม่วงถือปืนอยู่นะครับ จะมีโอกาสแค่1ใน100นะฮะที่ marker ตรงนี้จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็น่าจะกลายเป็นหน้าของ Dream นะฮะ ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เล่น Minecraft นะครับ ส่วนถือปืนเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้นะครับ ก็วาร์ปกลับไปที่จุดเริ่ม แล้วก็ทำใหม่หมดทุกอย่างนะฮะ ที่ร้านค้าตรงนี้1ใน100นะครับ ผมจะใช้เวลาแค่ไหนถึงจะได้มาลองดู ขึ้นอยู่กับดวง เรื่องดวงยังไม่พ้นยังตามมาใน marker สุ่มตามหา marker ด้วยดวงตัวเอง โอเค เซรามิกก็จะระเบิดค้างไว้อยู่อย่างนี้นะฮะ ไม่ spawn มาใหม่ยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ ก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ1ใน100ครั้ง แต่มันก็ไม่ได้การันตีนะว่าครบ100ครั้งก็จะเจอ มันเป็นแค่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่ดวงจริงๆ รอบที่3รอบที่3นะฮะ รอบที่3เจอแล้ว <laughs> เฮ้ยผมดวงดี วันนี้ดวงดี Dream Marker นะฮะ แล้วก็ถือปืนนะครับ ชื่อว่า Dream Gunker นะครับ เมื่อกี้ เป็นตรานะฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ รอบที่3ก็เจอ ดวงดีมากวันนี้ โอเค อันแรกผ่านไป เหลืออีก2อันคราวนี้เป็น marker นะครับ ขึ้นไปบนบ้านตรงนี้ วาร์ปกลับออกมา แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไป แล้วก็จะวาร์ปมาบนเมฆนะฮะ มันจะมีอันนึงที่เป็นสวิตช์นะครับ สีขาว มองหาดูดีๆ นี่ตรงนี้ฮะ สีขาว น่าจะต้องวิ่ง เดินน่าจะไม่ถึง อ่ะฮะ แล้วก็มาด้านนี้ แล้วก็ไปด้านนู้น แล้วก็เหยียบตรงสวิตช์ตรงนี้นะฮะ พอเหยียบสวิตช์เมื่อกี้แล้วนะฮะ เราก็มาเก็บลูกโป่งตรงนี้ มาหยิบลูกโป่ง หยิบลูกโป่งมา แล้วก็จะมีเป็นวงกลมตรงนี้นะฮะ ให้เราอยู่ในวงแล้วก็ห้ามชนเมฆนะครับ ไม่อย่างนั้นลูกโป่งระเบิด ตามวงไปก่อน ตามวงไป ห้ามชนขอบชนแล้ว โอ้โห มันลื่นไปเร็วอะตามวงไป ค่อยๆตามไป อย่ากดเร็ว อย่ากดเร็ว ช้าๆมาด้านนี้ มาด้านนี้ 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 หลบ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 โอ๊ย มันบีบมา เอาใหม่ โอเค อ่าฮะ วงมา ต้องไม่ไปด้านขวา ไปด้านซ้าย มาด้านนี้ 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 อ่าฮะ แล้วก็ตัดมาด้านนี้ โอเค marker อยู่ตรงนี้นะฮะ ซ้ายมือ ตามเข้าไป พอถึงจุดที่ marker อยู่ปุ๊บ เราก็แตะที่ขอบของเขานะครับ ร่วงลงมาพอดี แค่นี้เอง อยู่บนท้องฟ้า สวยดีนะอันนี้ ลายสวยดี สีฟ้าฟ้าดำๆ โอเค ผ่านไปหนึ่งนะฮะ กลับไปที่เดิม เหลืออีกหนึ่งอัน อันนี้จะอยู่ในที่เดียวกันกับที่เป็น marker ที่เก็บยากที่สุดนะครับ เจ้า marker อันนี้ เจ้า difficulty chart marker นะครับ ซึ่งวันนี้น่าจะยังไม่ได้เก็บนะฮะ อยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าวันนี้มาเก็บอันนี้ก่อน เราเข้ามาในห้องนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า difficulty นะครับ แล้วกด enter เราก็จะวาร์ปมาที่นี่ แต่ว่า marker อันนี้ไม่ได้อยู่ปลายทางนะฮะ อยู่ไม่ไกลมาก วิ่งไม่ได้ใช่ไหม เดินได้อย่างเดียว ไม่มี sprint โอ้ย อันนี้ลื่น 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 เออ ลื่นลื่นลื่น ไม่รู้ว่ามันลื่นอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอเค อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ marker จะอยู่ในนี้นะฮะ <laughs> เริ่มใหม่เลยเหรอ มันกระโดดไม่ขึ้น มันเหมือนมีอะไรกั้นอยู่ อ่ะ โอ้โห เข้าไปไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย ประตูต้องกว้าง อ๋อ กระโดดแล้วแบบอ้อมมาตรงนี้เลย นี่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 โอเค โอ้โห ที่ยืนนิดเดียว แล้วก็ต้องข้ามตรงนี้ไปด้วย โอ้โห เอออ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ กระโดดข้าม โป๊ะ <laughs> มี troll ด้วยเหรอ มี troll ใน Find The Marker ด้วยเหรอ โอ้ อุตส่าห์ผ่านได้ มันไม่ได้ยากแต่ว่ามัน โอ้ มันติดข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ย มันกระโดดไม่ขึ้น มีใคร <laughs> พิมพ์ว่าเริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> Getting mad ทำไมผมมองไม่เห็นคนอื่น มีคนกระโดดกันเยอะนะฮะตรงนี้ กระโดดเลย กระโดด กระโดด อ๋อ มากันเต็มเลย เนี่ยเห็นไหม คนอื่นก็ร่วงกันเต็ม มันกระโดดยาก เข้ามาแล้ว แล้วเมื่อกี้มันคืออะไร อ่ะฮะ เนี่ยมันขยายออกใช่ แล้วยังไง มันต้องยังไงเพื่อน กระโดดให้สูง กระโดดให้สูงเหรอ กระโดดให้สูง มันจะลอยขึ้นมา <laughs> มันโทรนี่เอง อ้าว ทำไมมีระเบิดด้วยเหรอ พื้นมีระเบิดด้วย ทำ <laughs> ไมมีระเบิดด้วย พื้นระเบิดได้ โอเค อ่ะฮะ ร่วงไปเพื่อน <laughs> ชีวิต เอาบงออบบี้ โอเค แล้วก็ อ่ะฮะ อ้าว คราวนี้ อะไรอีกอะคราวนี้คือ อ้าว ได้แล้ว เย้ <laughs> นายเชื่อใจฉันได้ นายเป็นเพื่อนที่ดีสุดของฉัน โน นายหลอกเราทั้งสองรอบ แถมทำพื้นระเบิดด้วย นี่คือมินิอัปเดตนะครับ ใน Find The Marker นะฮะ มีมาใหม่ 3 อันนะครับ ก็โอเคนะ คือเหมือนเขาวางแผนมาอย่างดีนะฮะแต่ละอัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ